เราเข้าพักในโรงเตี๊ยมหลังแรก ห้องหนึ่งมี2เตียง เด็กรับใช้ท่าทางกะล่อนบอกราคา8รูปี ตั้งแต่ย่างก้าวแรกที่เข้าไป เขาก็สัมพันธ์กับเราแบบธุรกิจ ซึ่งออกจะน่าเบื่อหน่าย มีเด็กอีกคนนึงพยายามมายัดเยียดขายกัญชาให้ในราคาเพิงแพงลิบ เด็กคนเดียวกันนั้นก็พยายามดื้อขายจะลูกปัดปะการังแดงสายใหญ่ เราเดินออกไปล้างหน้า เด็กรับใช้ตามแจออกไปช่วยตักน้ำล้างมือให้ และพยายามจะบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่แสนดีของเรา ผมเป็นเพื่อนที่ดีของพี่ ให้ผมสัก5รูปีตกลงนะ แปลกจริงที่ความเป็นเพื่อนสามารถแลกได้ด้วยเงิน5รูปี นี่อะไรกัน ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ไปหมดแม้แต่ความเป็นเพื่อนก็สามารถซื้อขายกันได้ มนุษย์เขาจะขายอะไรกันอีก ขายตัว ขายศักดิ์ศรี ขายวิญญาณ หรือที่จริง มีคนอยากจะซื้อในบ้านเมืองของเราก็มีตัวอย่างเช่นนี้ พวกพ่อค้านักการเมืองก็ขาย ตำรวจทหารก็ขาย นักวิชาการบางคนก็ขาย ขายวิญญาณของตนเอง ขายให้แก่อำนาจ ชื่อเสียง เกียรติยศ และเงินทองขายให้แก่ความสุขสบายเพียงชั่วครู่ชั่วยามในโลกนี้ มนุษย์นั้นมีจิตใจและวิญญาณอิสระ ตัวเราเองก็มีวิญญาณ แต่วิญญาณดวงนี้ขายไม่ได้ เราอาจขายหยาดเหงื่อแรงงานของตนเอง แต่วิญญาณขายไม่ได้ เพราะดวงวิญญาณดวงนี้มีไว้สำหรับความเป็นคน สำหรับสร้างสรรค์สิ่งงดงามขึ้นไว้ในโลก ถ้าขายไปเมื่อไหร่ก็สิ้นคิด หมดว่าความเป็นคนเมื่อนั้นจะกลายเป็นซากชีวิต ซากชีวิตที่ไร้วิญญาณจะเอาอะไรมารังสรรค์สิ่งดีงามขึ้นในโลก และเห็นไม้ดอกต้นใหญ่ไร้ใบ ทว่าออกดอกสีชมพูบานสะพรั่งอยู่หลังโรงเตี๊ยม ที่หลังโรงเตี๊ยมไม้ดอกเอ่ยปาก8รูปี ที่จริงดอกไม้คงรู้จักเรื่องของผลประโยชน์และแสวงหากำไร ไม้ดอกคงไม่พูดว่าห้องพักราคา8รูปี แต่ผู้คนในโรงเตี๊ยมหลังนี้งกเกินไปจริงๆ บรรยากาศแห่งความงกงันสถานนี้ทำให้หวั่นใจว่าแม้ต้นไม้หลังบ้านของเขาก็คงเป็นเช่นเดียวกัน แต่ที่จริงมันเป็นเพียงความรู้สึกเย้ยหยันต่อโลกนี้เท่านั้น อากาศหนาวเย็นเยือก ชาวบ้านพากันมาจับกลุ่มนั่งเล่น สีซอร้องเพลงพื้นบ้าน บทเพลงกังวานแทรกมากับความหนาว ดูวังเวงทว่าก็แฝงไว้ด้วยความร่าเริงแบบชนบทซึ่งไร้มารยาบทเพลงนี้ พื้นบ้านทำให้ดวงจิตใจซึ่งขุ่นมัวสดใสขึ้น เรากินอาหารเย็นเสร็จเมื่อเวลาดึกมากแล้ว เมื่อกลับเข้าห้องเลื่อนเตียงชิดกันสำหรับนอน3คนตรงหัวนอนมีหน้าต่างบานเล็กๆ ทำไว้สำหรับออกไปนั่งพึ่งแดด เราเปิดหน้าต่างออกไปนั่งบนแผ่นหินที่ปูเป็นแฉะชายคา บ้านเรือนละแวกนี้ล้วนใช้แผ่นหินก่อด้วยดินเหนียว เป็นผนังหนาป้องกันความหนาวเย็น แม้แต่หลังคาก็มุงด้วยแผ่นหิน หมู่บ้านชนบทยามดึกดื่นปราศจากแสงไฟเงียบงัน จนอาจได้ยินเสียงใบไม้ไหว อากาศยามดึกหนาวเย็นยะเยือกเข้าไปทุกขุมขน แต่ก็เป็นพลังเย็นอันบริสุทธิ์ และไกลออกไปเบื้องหน้าคือยอดเขาอันนาปุระและมัจฉาปูชเร คืนดาวพราวฟ้า แสงดาวระยิบระยับทั่วแผ่นฟ้ามืดมดดำ แสงดาวสะท้อนยอดเขาหิมะจนเป็นประกายเรืองรองอยู่ในความมืด ขุนเขาหิมะ ลับอันยิ่งใหญ่มิได้ถูกกลบกลืนไว้ใต้ม่านราตรีเลย หิมาลัยอันยิ่งใหญ่สามารถแลเห็นทุกราตรี ไม่ว่าในคืนจันทร์แจ่มฟ้าหรือแม้ในคืนเดือนมืด ดาวระยับฟ้าจะส่องสะท้อนอยู่เหนือยอดหิมะ ไกลออกไปในท่ามกลางความมืดของรัตติกาล เพียงมีแสงเรืองรองของอนนาปุระและมัจฉาปูชเร ในท่ามกลางแสงดาวเลือนรางเหมือนดังปกคลุมด้วยหมอกขาวอีกชั้นหนึ่ง แลดูสูงส่งศักดิ์สิทธิ์ล่องลอยอยู่เหนือโลก ประกายแสงของดวงดาวที่สะท้อนบนหิมะในยามราตรีนั้น งดงามจนไม่อาจหาถ้อยคำใดมาบรรยายได้ ความงามของราตรีของดวงดาวของขุนเขา เป็นความงามที่อยู่เหนือโลก ที่ชะล้างจิตใจและร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ ราตรีนี้เป็นราตรีทิพย์โดยแท้ ละอองทิพย์สีขาว ราตรีผืนฟ้าหิมาลัยประดับดาว แม่คงคาสวรรค์ และนั่นก็เป็นเนื้อเรื่องของราตรีประดับดาวในหนังสือในอ้อมกอดหิมาลัยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ